สุนันตุปตดุลาตปดาเจ้าทั้งหลายพุงรักษาภูมิสถานวัดวาศาสนาปุปปะปะไมเยาเรียนที่นี่จงเสด็จตุมาเยี่ยมยอพอไปยังผู้กาทั้งหลายส่วนว่าเจ้าเจ้าเจ้าเฮียนเจ้าเสียผาเจ้าสตาทั้งหลายคงมีอุปัตตวะอันตรายทั้งภายในและภายนอกตรงกระไดประหยัดเจ็บปวดจดจริงผงกาทั้งหลายมีคำปรารถนาให้หายอุปัตตวะอันตรายทั้งมวลจึงได้แต่งเคียงกิริยาบุตาพระเคาะนี่ถวายเทพหาสัจเจ้าทั้งหลายเพื่อนบรรยายบอกซื้อเทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่เขาสุเมรุราชจงหยุดหยาดลงมารับเอาเคียงสักการะบูชาพระเคาะนี่ตะวันเทรุราชเทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่เมียงอินทปัตถนครขอให้จรมาเคียงกิยาบูชาพระเคาะนี่ตะวันเทรุราชเทวดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่เมืองลังกาจงเสด็จลงมารับเอาเคียงกิริยาบูชาพระเคาะนี่ตะวันเทรุราชเทวดาเจ้าตัวหนึ่ง อยู่ติดบุรพาสักขึ้นมาอีเป็นเหตุแก่เจ้าเจ้าเจ้าเฮียน เจ้าทงเจ้าเทียนทั้งหลายปุงนี้จงเสด็จลงมารับเคียงกิริยาบูชาพระเคาะนี่ตะวันเทินมีนาเสตุกะจงหายอุปัตตวะอันตรายทั้งภายในและภายนอกแก่ปุงกาทั้งหลายตะวันเทินนุราชปดาเจ้าตุนังอยู่ทั้งทิศอัคเนสักกันมาอีเป็นเหตุแก่เจ้าเจ้าเจ้าเฮียนเจ้าเลี้ยนทั้งหลายปุงนี้จงเสด็จลงมารับเคียงกิริยาบูชาพระเคาะนี่ตะวันเทินมีนาเสตุกะจงหายอุปัตตวะอันตรายแก่เจ้าสตาเจ้าเลี้ยงทั้งหลายปุงนี้ดูลาติปดาเจ้าตัวหนึ่งอยู่เบียงทักษิณสักกันมาเป็นเหตุแก่เจ้าเจ้าเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมารับเคียงกิริยาบูชาพระเคาะนี่ทวันเถินมีนาเสตุกะจงหายอุปัตตวะอันตรายทั้งหลายทั้งมวลแก่เจ้าสตาเจ้าทงเจ้าเทียนอันนี้กูข้าเถิดตุลาติปดาเจ้าตุหนึ่งอยู่เมืองหอละดีสักกันมาเป็นเหตุแก่เจ้าเจ้าเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมารับอกเกียงกิริยาบุตาปะเคาะนี่ตะวันเถิดนุราชปดาเจ้าตุหนึ่งอยู่เบียงไปจิมสักกันมาเป็นเหตุแก่เจ้าเจ้าเจ้าเฮียนทั้งหลายปุงนี้จงเสด็จลงมารับอกเกียงกิริยาบุตาปะเคาะนี่ทวันเถิดมีนาเสตุกะจงหายอุปัตตวะอันตรายแก่ปุงกาทั้งหลายตะวันเถิดนุราชปดาเจ้าตุหนึ่งอยู่เบียงพยับสักกันมาเป็นเหตุแก่เจ้าเจ้าเจ้าเฮียน
เมียใส่จังเฮ็ดได้ผมเมียบ่ใส่บ่เฮ็ดได้ครับ
เอานั่งหันนั่งหันหลีตากแดด
เจ้าท่องเจ้าเทียนจงเสด็จลงมารับอกเกียงกิริยาบูชาปะเคาะนี่ตะวันเถิดมีนาเสตุกะจงหาย
นี่อากาศทิพย์ลมลมเออ บัวลมเขาไปเนี่ย
อุปัตตวะอันตรายแก่ปุงกาทั้งหลายตะวันเถิดนุราชปดาเจ้าตุนังอยู่เบียงพยับสักกันมา
เอาไปเนี่ย นี่ข้างหลังเนี่ย เหยียบเหยียบผู้หน้าต่าง บ่เท่านั้น
บ่หลายปานใดดอกแม่
เป็นเหตุแก่เจ้าเจ้าเจ้าเฮียนเจ้าท่องเจ้าเทียนจงเสด็จลงมารับอกเกียงกิริยาบูชาปะเคาะนี่ตะวันเถิดมีนาเสตุกะจงหายอุปัตตวะอันตรายแก่ปุงขาทั้งหลายตะวันเถิดนุราชปดาเจ้า
บ่ไหลดอกเขานั่งลงท่วมหัวพอดี เอาไปยังขันดอกไม้ลูกหลานไปเด้อ
หวัดดีพ่อใหญ่เอ
ตุนังอยู่เบียงทิศอุดรสักกั้นมาเป็นเหตุแก่เจ้าเจ้าเจ้าเฮียนเจ้าท่องเจ้าเทียนทั้งหลายปุงนี้จงเสด็จลงมาลาปกเกียงกิริยาบูชาปะเกาะนี่ตะวันเถิดนุราชปดาเจ้าตุนัง
ยหวัดดี เป็นหยังบัดจังบัดขาจะเป็นจังสัน
โยเบียงอีสานสักขึ้นมาให้เป็นเหตุใจเจ้าโยเจ้าเฮียนเจ้าท่องเจ้าเทียนจงเสด็จลงมารับเคียงกิริยาบูชาปะเคาะนี่ตะวันเทินปุงกาทั้งหลายพร้อมการขนขวายนำมายังเคียงกิริยาบูชาปะเคาะนี่ถวายเจเตปดาเจ้าทั้งหลายมีโกดำโกแดงแจงสุนแจงหวานมีโกสารทุ่งทอทุ่งดำทุ่งแดงทุ่งเหลียงทุ่งขาวเสด็จตตัดปัจจมอนหัวแปงหัวกาหัวหมูหัวหมาสังขยาทุกอย่างเคียงกินมีทุกการสรรพสันทุกสิ่งมีทั้งผู้และหมาผู้โดยยาปะปิ้งปะจีขอเปียกและขอสารสัพพสันว่ามีหายถวายเจเตปดาตนไทยทั้งหลายจงมารับโอเคาะนี้นี้ขึ้นไปเมียงบนจงมาขนโอเคาะนี้นี้ขึ้นไปเมียงฟ้าตั้งแต่นี้มีนาก็จะได้เห็นเห็นจะได้โหสิปีเคาะในมาเต้าเข้าปีก็จะมาพาดโอมสิทธิมาทิฏฐิสวาหม ขอต่อตอนซ้อนตอนเอกกเกิดในคิงก้อยหายสะมือนี้วันอีเพิ่นมาถอยไปคำตายก้อยหายสะมือนี้วันนี้เคาะโอ้ยตายจากเจ้าก้อยหายสะมือนี้วันนี้ ขอผู้เฒ่าแต่จากลูกหลานก้อยหายสะมือนี้วันนี้ขอขุนควรเตเสียจากบ่าวก้อยหายสะมือนี้วันนี้ขอตับตายจากนางก้อยหายสะมือนี้วันนี้ขอตุกจากให้บ่มีอันหยังก้อยหายสะมือนี้วันนี้ขอตั้งหลังเพิ่นน้อมกาขอตั้งหน้าเพิ่นน้อมฟันก้อยหายซะมื้อนี้วันนี้ควรไปก็ตามเป็นงูควรไปโยหูเป็นเงือกก้อยหายซะมื้อนี้วันนี้ควรไปเรียกคนบ้านเมียงบอนควรไปคอเมียงคอนผีปัสสะก้อยหายซะมื้อนี้วันนี้คนหัวขึ้นไปเตียวเมืองแม่นคนแขนขึ้นไปรอมแตนเมียงป่าก้อยหายซะมื้อนี้วันนี้คนหัวกองมือตะวายแตนตือขึ้นโซมือมือต่อแต่ลิงก้อยหายซะมื้อนี้วันนี้เฮียนสิลมเป็นวังเฮียนสิพังเป็นไหวก้อยหายซะมื้อนี้วันนี้สายฝนตกลงกลางห้องสายปะตองกลางน้ำก้อยหายซะมื้อนี้วันนี้สุนันตุโปโตดูลาติปดาเจ้าทั้งหลายขอให้ปัดอันตรายทั้งภายในและภายนอกขอให้ออกจากตนใจปุงกาทุกคนทั้งผู้เฒ่าและลูกเต่าคอยอยู่สบดีมีอายุยืนตราบต่อเต่าเข้าสู่นิพพานทุกตนทุกคนโกกาเทิน เอามือลง